สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับรถ Porsche 911 เข้ามาเลือกรับบริการเคลือบเซรามิกกับทางร้าน ใครที่ใช้รถรุ่นนี้อยู่ และกำลังที่จะตัดสินใจเคลือบแก้ว เคลือบเซรามิก หรือติดฟิล์มใสกันรอย ตัวสเกิร์ตหลังของ Porsche 911 คันนี้นะครับ เป็นตัวสเกิร์ตที่เป็น 2 ชั้น ซึ่งมันจะยากต่อการขัดฟื้นฟู หรือการขัดปรับผิว มันจะไม่สามารถลงลึกเข้าไปตามซอกตามมุมได้ เพราะฉะนั้นจะมีวิธีเดียวในการลงลึกรายละเอียด ก็คือจะต้องถอดออกมาเพื่อที่จะเก็บรายละเอียดในเรื่องการขัด และเคลือบน้ำยา ถึงจะทำให้ตัวน้ำยาเข้าถึงทุกซอกทุกมุมตรงจุดจุดนี้ครับ การถอดชิ้นส่วนออกมาไม่ใช่แค่เป็นเรื่องในการขัดปรับผิวอย่างเดียว หรือการเคลือบน้ำยาอย่างเดียว แต่ด้านล่างของชิ้นส่วนตรงจุดจุดนี้ยังมีตัวพลาสติกที่เราจะต้องทำความสะอาดและเคลือบเงา เพิ่มรายละเอียดลงไปได้ลึกสุดๆนะครับสำหรับการดูแลของเจ้า Porsche 911 คันนี้ ลูกค้าท่านใดที่ใช้รถ